สวัสดีครับ วันนี้ครูนิพนธ์ ลิ้มพงษาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาสอง จะนำเข้าสู่บทเรียน ในการ พิจารณาว่าลำดับที่ให้กำหนดให้ต่อไปนี้ จัดเป็นลำดับลู่เข้าหรือ convergent sequence หรือลำดับลู่ออก ภาษาอังกฤษก็ divergent sequence โดยพิจารณาจากกราฟของลำดับ พจน์ทั่วไปดังต่อไปนี้นะครับ ในภาพแรกนี้เราจะเริ่มที่ พจน์ทั่วไป an ผมขออ่านว่า an แล้วกันเท่ากับ สี่ลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะครับ เราจะมาดูว่า เมื่อเราล่างดูจากกราฟแล้วลำดับที่ได้นี้จะเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ นักเรียนจะเห็นแล้วนะครับว่า เมื่อ n ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆค่าของ an เข้าใกล้เลขจำนวนใดครับ เห็นไหมครับมันจะเข้าใกล้สี่เห็นไหมครับ a สาม สามจุดเก้าสี่ เห็นไหมสังเกตไหม n ยิ่งมากขึ้น ค่าของพจน์ทั่วไปจะเข้าใกล้สี่ นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าในข้อนี้ an เท่ากับสี่ลบหนึ่ง สอง หนึ่งส่วนสองอะไรอย่างนี้จัดเป็นลำดับ convergent ถูกไหมครับเพราะเป็นลำดับที่ว่าลู่เข้านั่นเอง โอเคนะครับในข้อแรก ในข้อที่สอง นะครับ รูปพจน์ทั่วไป an เท่ากับหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง เรามาลองดูซิว่า ลำดับต่อไปนี้จะเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับถ้าได้เราก็ร่างกราฟขึ้นมาก่อน อันนี้นี่ครูใช้เส้นประนะครับเห็นไหมครับ พอโดเมนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่นี้จุดเราจะไม่คงที่ไว้นะครับเราให้ให้มันให้มันเคลื่อนไหวนะครับให้เราเห็นนะครับ อ่าเราจะเริ่มต้นที่นะครับหนึ่งนะครับ อ่านักเรียนจะเห็นไหมครับ เมื่อ n ยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับค่าของ an จะเข้าใกล้อะไรครับเห็นไหมครับ ลดลงเรื่อยเกือบหารแกนแกน x เลยครับ n ยิ่งมากขึ้นนะครับ ค่าของ an หรือพจน์ที่ n เข้าใกล้ศูนย์เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าลำดับนี้จะเป็นลำดับ convergent หรือลู่เข้านั่นเองครับ โอเคนะครับ เราดูข้อต่อไปครับ ข้อที่สาม ให้พจน์ทั่วไป an เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่งส่วน สาม เอ็น บวกหนึ่ง เรามาพิจารณาดูว่าลำดับนี้เป็นลู่เข้าหรือลู่ออก อันนี้เห็นกราฟนะครับ ดูการเคลื่อนที่ครับ เห็นไหมครับ เอาตัวที่สีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับ ค่าของ an จะเข้าใกล้ ศูนย์จุดหกหนึ่งหกสอง ประมาณนี้นะครับ หกสาม ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ให้สังเกตนะครับ จะเข้าใกล้ ศูนย์จุดหกสาม หรือยิ่งถ้าละเอียดนี้อาจจะก็คือเข้าใกล้ ศูนย์จุดหก นั่นเองครับ ก็แสดงว่าลำดับนี้จะเป็นลำดับ convergent ดูจากเส้นกราฟก็รู้นะครับ ว่าเส้นจุดมันจะเคลื่อนที่เข้าใกล้ จำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับ อ้าว แล้วข้อต่อไปนะครับ ให้พจน์ทั่วไปมา square root n ลบหนึ่งส่วน square root n บวกหนึ่ง ผมจะลองร่างกราฟให้นักเรียนเห็นนะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ การเคลื่อนที่ เห็นไหมครับ ก็สังเกตดีครับ ค่ามันก็เข้าใกล้ อะไรครับนักเรียน เข้าใกล้หนึ่งใช่ไหมครับ เข้าใกล้หนึ่ง นะ เข้าใกล้หนึ่ง ก็แสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับ convergent เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้อต่อไป นะครับ ให้ n เท่ากับ สี่ เอ็น กำลังสองลบ สอง เอ็น บวกสามส่วน n กำลังสอง เรามาดูลำดับประเภทนี้จะเป็นเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออก นะครับ เดี๋ยวกูทำให้ให้ให้มันเห็นพิกัดนิดหนึ่งนะครับนักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้น อ่ามาแล้วครับพิกัดเห็นไหมครับ เมื่อ n ยิ่งมากขึ้นค่าของ an จะเข้าใกล้ สังเกต สามจุดแปด หก สอง เข้าเข้าเข้าใกล้สี่นั่นเองเห็นไหมครับยิ่งถ้า n ยิ่งมากขึ้นแต่ในที่นี้ครูเห็นแค่ n แค่สิบหกนะครับมันยิ่งเข้าใกล้แต่ช่วงนี้ให้ในสังเกตเข้าใกล้จำนวนใดนะครับก็แสดงว่าลำดับนี้จัดเป็นลำดับ convergent เหมือนกันครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูข้อต่อไป ให้พจน์ทั่วไปเท่ากับ square root n กำลังสองลบหนึ่ง ส่วน สี่ n นะครับ ลำดับที่กำหนดให้ตอบนี้เป็นลำดับลู่เข้าและลู่ออกนะครับเราก็มาสร้างกราฟครับ ครู ให้มาแสดงพิกัดนิดหนึ่งนักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้น โอเคนะครับเราจะเริ่มเลย อันนี้ครับภาพก็ชัดเจนนะฮะ เมื่อ n ยิ่งมีค่ามากขึ้น ค่าของพจน์ทั่วไป n เข้าใกล้ อะไรครับ ศูนย์จุดสองห้า ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถูกไหมครับ สังเกตดีนะ ศูนย์จุดสองห้า นะมันจะนิ่งเลยครับตรงนี้ ศูนย์จุดสองห้า ก็แสดงว่าลำดับนี้ เป็นลำดับ convergent เพราะว่าค่าลิมิตมันเข้าใกล้ เมื่อ n ยิ่งมากขึ้นมันก็เข้าใกล้ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อต่อไป เรามาดูว่าให้พจน์ทั่วไปมา an เท่ากับ n ส่วน สอง ยกกำลัง n บวกสองนะครับ ถามว่าลำดับนี้ลู่เข้าลู่ออกอ่าเดี๋ยวเราเรามาดูกราฟกัน นะครับ โอเคครับภาพนี้ยิ่งชัดเจนครับไม่ต้องดูพิกัดไม่ต้องดูพิกัด g ก็ได้ครับเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าค่าของ an จะเข้าใกล้ศูนย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเห็นไหมครับเมื่อ n ยิ่งมากขึ้นภาพนี้ชัดเจน นั้นลำดับอันนี้ก็ชัดเจนแน่นอนว่าเป็นลำดับ convergent sequence นั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้ทำแล้วนะครับอ่าข้อต่อไปขอไปครับใช้ ข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ๋อซ้ำซ้อนโอเคครับก็ เป็นอันว่า ในการเรียนเรื่อง ลำดับลู่เข้าลู่ออกนักเรียนก็พอพอเข้าใจนะครับจากกราฟนะครับนั้นคุณนิพนธ์ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ